ของคุณพ่ออุดมไปตำลาวมืออื่นเด้อครับเด้อ
ติดตามกันต่อนะคะ ท่านผู้ชมตำลาว
ไปรุ่นรัฐบาลไทย
ลาว ลาวก็ออกรุ่นไทยเดะเนาะ
ครับ
งวดนี้
แมน <laughs> อ่า
มันสิตามไทยเดะ มันสิตามไทยคือเก่า
บอกครับ
สำหรับตำลาวของพ่อนี่ก็จะเข้ามาหลายงวดแล้วเด้เนาะ
หั้นล่ะ
แต่
แม่น
นะคะ
แต่เมื่อคืนนี่เขาหนึ่งเก้า
โอ๊ย เข้าจับสี่คู่เต็มๆเลยแหล้ว
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
อื
ครับ
จับ
มค่ะ
เอาสี่คู่เลยแหล้ว
จับสี่คู่เต็มๆเลย
แต่ว่ามันก็จักเป็นจั่งใดดอก คัน คันเราออกไปมันถูกนี่แหน่มันก็จะ
อืมเพราะมัน
มันอยากเพี้ยน
เพี้ยนๆไป
บ่ออกผัดบ่อยากออกบ่บ่เข้ามันหลุด
บ่ครับ
นั่นล่ะ
แต้มหนึ่ง
ก็เลย
อืม
สิบ่ค่ะ
บ่อยาก อั่น นี่ให้ เอฟ ซี ปานใด เพราะว่ามัน
เอาเป็นว่าให้เอฟ ซี โทรมาหาพ่อก็แล้วกันเนาะ
เอ่อ
นะคะ สวัสดีคุณนพพรนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ใครเข้ามาช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ รับชมอยู่ที่ไหนภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะ ใครที่เป็น เอฟ ซี ของพ่อ
สำหรับตัวเลขแนวทาง
แต่ว่าบาง
คอมเมนต์มาได้นะคะ
ครับ
บางคนนั่น คันพิณถูก อั่น
ฮะ
คันมาเว้าพอบอกตัวเดียวก็ถูกโลดเดะ
ถือโลด อ่า
ครับ
สิ้นถือกันมาค่ะ
ปี ปีนั้นคือกันเลขออก อั่นศูนย์เจ็ดน่ะ
ค่ะ
อั่น ผมขับรถอยู่ แก่ไอ้นี่อยู่ไอ้สระบุรีว่าซั้นว่า
ค่ะ
ขับรถ อั่น แก่ดินอยู่สระบุรีว่าซั้นว่า เห็นคลิปพ่อว่าซั้นว่า พ่ออยาก อั่น ได้เลขนำพ่อนะ เอาจักตัวพ่อว่า
ค่ะ ค่ะ
เอาจักสองคู่เนาะว่าซั้น ให้ก่อน เอาศูนย์ ศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดเด้อว่าซั้น
ออกยังล่ะพ่อ
ออกศูนย์เจ็ด
บอกครับตรงๆเลยเนาะครับเนาะ
ออกศูนย์เจ็ดตรง ๆ เลย
ครับ
เนี่ย พ่อก็ขี่
เลขไทยบ่พ่อ
ขี่รถ อั่น แก่ข้าวเฉยเด้อ แต่ว่าโทรมาหาพ่อก็โทรรับสาย บอกไปเนี่ย บอกส่ำนั้นก็ถูกแล้ว
ครับ
เออแสดงว่าดวงถือกันเนาะค่ะเนาะ
มันสิถูกแหม เออ
นะคะ สิ้นถือกันนะคะท่านผู้ชม
กับไอ้คนหนึ่งอยู่ อั่น ระยอง
ค่ะ
อยู่ระยองน่ะ ว่าอยู่แถว อั่น บ้าน ไอ้อำเภอบ้าน ไอ้ อำเภอบ้านค่ายแถวนี้
ค่ะ
โทรมางวด
F
งวดนั้นก็ได้ได้นำพ่อ
ค่ะ
อั่น ถูกโต๊ดถูกโต๊ด
พ่อบอกเอฟ ซี บ่
ถูกโต๊ดสามตัว
เขาสามโตว
บัด โทรมาอีก อั่น งวดหลังหลังมาพี้ พ่อบอกไปเก้าศูนย์หรือศูนย์เก้าน่ะมันออก
เอาแสดงว่าเราถือน้ำพ่อหลายเทื่อแล้วตัวจ้ะ
ตรงตรงอีกเดะล่ะ เออ ก็มิดไปแล้วเดี๋ยวนี้ คนน่ะ
อ๋อ พอดี พอดีช่วงเมื่อกี้เลขพ่อบ่เขานะคะ มันหลุด
จ้ะ
แล้วก็เพิ่งสิมาเขานี่แหละ ถ้าเขานี่มัน มันจะเขายาวหรือเปล่าคะพอช่วงนี้
ลาวเข้ามันก็มีติดติดกัน
ค่ะ
สองงวดสามงวด
ค่ะ
จั่งซี้ล่ะ ช่วงนี้ เพราะว่าจักมันเป็นจั่งใดบ่คือปีนั้น
อืม
ปีนั้น
ค่ะ
โอ๊ย
แต่ว่าก็พักบ่โดนแม่นบ่พ่อ
ให้ นี่ แม่น
พักลำงวดสองงวดแม่นบ่มันก็มาเข้า
แม่น
สมมุติว่าหลุดไปอืม
แต่ว่าคันเข้าพรรษาก็จั่งซี้ล่ะ มันเป็นกะ กะปริดกะปรอยไปจั่งซี้
อืม ค่ะ
ครับ
ยามใดยามนั้น
เอางวดนี้ถือว่าออกพรรษาเลยครับเนี่ย
ค่ะ
เออ เทิงเลขก็
แหกมาน
เลข อั่น ซุมพระเพิ่นก็หลายเนาะ
เลขมันก็มีหลายหม่องหลายบอนเนาะพ่อเนาะ
ซุม ซุมพระซุม
ค่ะ
นี่ก็หลาย
แต่ว่าพ่อก็จะมั่นใจในสูตรของพ่อคือกันล่ะ อันนี้มันสูตร
พ่อก็ตามสูตรของพ่อที่ว่าคันคันมันมาก็
สูตรนี้บ่พ่อที่ว่ามันเข้าในสูตรนี้มันบ่สูตรนี้เลยแมันบ่
เออ เออมันก็สิออกพรรษาแล้วนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นสูตรเดิมเนาะ
นี่ ครับ
นะคะ สูตรเดิมที่เขาหาหกเมื่อกี้นี่นะคะ ปกติคุณพ่อก็เอ่อจะให้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าวันนี้ตำลาววันที่สิบหกพ่อให้จักคู่จ้ะมื่อนี้ตำลาว
เอาจัก สองสามคู่นี่ล่ะ
เอาแค่สามบ่
ครับ
อ่ะสำหรับใครนะคะที่เอ่ออยากได้ตำลาวนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวเลขของพ่อนะคะ
สายวิ่งสายรูดพ่อเด่นหยังครับ
เอาเด่นหก
เด่นหก
เด่นหก
ครับ
รองเก้า
รองเก้า
มันสิมาเก้านี่บ่ เก้าคือหลายตัวเลยวะ <chuckles> เก้าหลายตัวคักแท้ เก้างวดว่างหนึ่งอะ
ครับ
เด่นหกรองเก้า
อ่ะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับพ่ออุดมให้ตำลาวพรุ่งนี้นะครับ เด่นหกรองเก้านะครับ จับคู่แล้วพ่อ
จับคู่ก็คือ หกหนึ่ง
มีจักชุดพ่อ
มีอยู่สี่ชุดล่ะ
สี่บ่ครับ
ครับ
ถึงตัวเน้นตัวกันภายในสี่ชุด
ครับ หกหนึ่ง หกสองน่ะ
หกหนึ่งหกสอง
หกหนึ่งหกสอง
เก้าก็เก้าหนึ่ง เก้าสองไปคือกัน
อืมครับอืม
ถ้าหกมานี่ก็คือมาหกหนึ่งกับหกสองเลยบ่พ่อ
แม่น แม่น
ค่ะ ถ้ามาเก้านี่ก็จะเป็น
เก้าหนึ่งเก้าสอง
ครับ
เก้าหนึ่งเก้าสองถ้าเก้ามา ถ้าแม่นว่าสายวิ่งสายลูดเน้นตัวเดียวคือตัวใดค่ะพ่อ
เน้นไปที่หก
ครับเน้นหกนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าเก้าเป็นตัวร่องตัวกันนะพอเนาะ
ครับ
แสดงว่าชุดเน้นก็จะวงกลมให้เด้อครับเด้อพ่อเพิ่นว่า เน้นไปที่หกชุดเน้นของคุณพ่อก็คือหกหนึ่งหกสองนะครับสองชุดนะครับเก้าหนึ่งเก้าสองคือตัวกันไว้ตัวสำรองนะพอเนาะหาสำรองไว้เนาะตัวนี้เนาะไปเป็นตัวกันไว้
ครับ
อ่าเป็นแนวทางเด้อพี่น้องผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะ ซอยคอมเมนต์ให้แน่ว่าภาพชัดเสียงชัดบ่เป็นแนวทางของตำลาวพ่อพ่อไปอันนั้นก็ได้
ไปได้บ่
ไปอันนั้นเขาซะก่อนเขามันอ่อนแล้ว <laughs> ไปซะก่อนเขามันหมดแล้วเอาพี่น้องซอยให้กำลังใจในเด้อพี่น้องค่ะ
อืม
คุณพ่อเพิ่นกะสีเขาไปนำเนาะเฮาก็มาสัมภาษณ์นำแต่ว่าคล้ายๆก็ว่าคุณพ่อเพิ่นก็อั่นเขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ เอ่อเพิ่นบ่ค่อยว่างเนาะบุญธรรมเนาะ
บ่ค่อยว่างครับทำงานตลอด
เพิ่นจะเฮ็ดงานตลอดนะคะแต่ถามว่ารอช่วงพ่อหยุดมันอาจจะหยุดบ่ได้เพราะเพิ่นเฮ็ดงานตั้งแต่ตื่นมาแต่ดึกเพิ่นก็
เพราะว่าพี่น้องก็เอาเขามาสีหยุดไปพี่น้องก็จะบ่มีเขามา <laughs>
<laughs> หยุดไปก็สิบ่มีเข้ามาคือว่านะคะ
อ่ะท่านใดที่โชคดีมีโชคลาภนะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่เด้อพี่น้องค่ะ
อยากโทรหาคุณพ่ออุดมนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า สาม เก้า สาม แปด เก้า สี่ หก นะครับ
ทวนอีกครั้ง
ศูนย์ หก ห้า สาม เก้า สาม แปด เก้า สี่ หก นะครับสำหรับ
สำหรับผู้ใดที่แบบว่าย่านพลาดตำลาวแม่นบ่
แน่นครับ
ค่ะ โทรมาหาพ่อได้เนาะ
ครับ หรือบางที่นะครับ ผู้ใดโชคดีมีโชคลาภอยากจะร่วมทำบุญกับคุณพ่อนะครับ ค่าสมุดค่าปากกาของคุณพ่อนะครับก็ทำบุญไหนเด้อครับเด้อทำบุญเพื่อหนุนดวงนะครับ เพื่อทำบุญกับคุณพ่อเด้ออาจจะมีโชคลาภก็เป็นได้เนาะครับเนาะ
ให้กำลังใจเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
เป็นให้การให้กำลังใจของคุณพ่อด้วยนะครับ
อ่ะ ไปเบิ่งเขาแล้ว ต้องเบิ่งเขานำเบิ่งเลขนำพี่น้อง โอ้ย เห็นใจอยู่นะคะ
โอ้
ถือถือว่า
ฟัง
แต่ก็สู้สู้
พ่อเนี่ย ถือก็เป็นบ่เนี่ย
ครับๆ
ที่ผมวงกลมถือบ่
ครับ
เอาแสดงว่าถูกแล้ว จริงๆให้ เอฟ ซี ก็ให้บ่หลายแม่นบ่พ่อให้แค่นี้แม่นบ่
ครับ ก็ส่ำนี้ล่ะ
อื
<clears throat>
มครับ อันนี้เป็นตำราวของคุณพ่อนะครับคุณพ่ออุดม
คัน สิไป เอาหลายหลายก็ซื้อกะมันบ่ถูกก็เสียหลาย <chuckles> เออ
อาสิต้น เอฟซี ย่านเพิ่นเบิดเงินหลาย
ครับ
แต่ว่าคันเอาตัวเต็ม
ค่ะ
ๆ มันก็ได้อยู่ แต่ว่ามันก็ โอ้ งงแต่พ้อ <chuckles>
<laughs> แต่พ่อเก่งนะแบบว่าเพิ่นทั้งสีข้าวทั้งเลี้ยงงัวเลี้ยงหมูแล้วก็เฮ็ดปลูก
ซื้อจึงซื้อ <chuckles>
เอ่อเกษตร
ปลูกไอ้แตงโม
แตงโมอีก
เป็นหมื่นแหมงวดนี้แหมพ่อแม่
ครับ
ปลูกหลายบ่
นั่นเด้อยู่ตรงข้ามโรงเรียนเด้
บ่ทันได้ไปส้มเสียงบ่ทันได้ไปส้มแตงโมอยู่
แต่ บัดนี้คันบ่ได้มื้ออั่นถ้าปิด อั่น สีหรือช่วงบ่ได้สีข้าวก็สิอยู่พู้นเดะล่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
บ้านนี้
แต่ว่าเจ๊ตัง
ปลูกแตงโม
เออ
ฮู้แล้วล่ะหม้องอยู่เพิ่น ฮู้หมดซุหม้องแล้วค่ะ
อ่ะสำหรับ ท่านใดทุนน้อยสำหรับคนทุนน้อยนะครับ คุณพ่อวงกลมให้สีแดงนะครับหกหนึ่งกับหกสองนะครับเก้าหนึ่งเก้าสองให้เป็นตัวกันไว้ตัวสำรองไว้นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ คุณพ่อก็เน้นๆให้คือเด่นหกนะครับ ตัวรองก็คือรองเก่านะครับ มาตัวเก่าบ่พอเก่าหนึ่งหนึ่งเก่า
<chuckles>
<laughs> กับโบแน่เนาะครับเนาะ
มัน บ่แน่เด้อ
ครับ
มันออกแต่ตัวเก่าเดะ
ขอให้เอฟ ซี โชคดีมีโชคลาภค่ะ
<coughs>
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชทแอดมาหรือว่ากำไรหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจากที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ